จ้า ขอกราบสวัสดีเอฟซี มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางเลขฮานอยบวกลาวเนาะจ้า มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนอยู่บ้านย่าก็ได้ เมื่อวานก็น่าจะเข้า 99 เนาะจ้า มื้อนี้มีทั้งนอยมีทั้งลาวจ้า ก็สิมาบอกแนวทางเลขฮานอยกับบวกลาวเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอให้ อย่างบ่ได้ก็ขอให้ได้สองนอย สามนอยก็ยิ่งดีเนาะจ้า มื้อนี้ย่าก็สิมาขอบอกลูกบอกหลาน ชี้แนะแนวทาง ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ รัฐบาลไทยก็ผ่านไปแล้ว บัดนี้ก็คือ ถ้าเฮาบ่ได้รัฐบาลไทย เฮาก็ขอให้มันได้เลขนอย เลขลาวก็ยิ่งดีเนาะจ้า ตัวนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท เป็นเพียงแนวทางให้เอฟซี ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ตัวนี้ย่าบ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท แต่เป็นแนวทางให้ลูกให้หลาน ให้ได้ซื้อ ถ้าเฮาซื้อมีสติ เฮาก็มีสตางค์เนาะจ้า ย่าก็ใกล้มื้อจ่อแล้ว ย่าสิได้เดินทางไปวัดดอนป่ากล้วยแล้วจ้ะ ภายในอาทิตย์นี้มื้อใดย่าก็บ่บอกดอก เพราะว่าจั่งใดย่าก็ต้องไปก่อนวันเสาร์จ้ะ ก็ขอให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ ขอขอบพระคุณลูกหลานที่โอนปัจจัยมาร่วมสร้างโบสถ์นำย่า ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าจงปกปักรักษา อย่ามีโรคมีภัย ภัยวิบัติต่างๆ ก็อย่ามาเบียดเบียน ก็ขอให้อยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง ทั่วหน้าถึงตากันจ้ะ เอา ย่าก็สิขอให้เบิ่งเลขฮานอยกับลาวมื้อนี้จ้ะ สิเป็นตัวใด ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อลูกหลานจ้ะ เอา เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งค่ะ <coughs> ตัวนี้เลขลาวบวกนอยเด้อจ้ะ มื้อนี้ย่าฟันธงไปที่ เลขนอยย่าฟันธงไปที่ 72 70 แล้วก็ 75 เด้อจ้ะ แล้วก็ตัวรองตัวกันก็มีอยู่ 71 50 60 แล้วก็อย่าลืม 63 บางเทื่อมัน เลขฮานอยมันจะมา 63 63 64 ตัวนี้ย่าเด่นอันรัฐบาลลาวนี่ย่าว่า ถ้าบ่ออก 64 ก็ออก 75 จ้ะ เอา มื้อนี้ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ถึงหน้าถึงตากัน ขอให้เอฟซีทุกคนสุขภาพแข็งแรง เอา ย่าก็ซูมให้เบิ่งแล้ว ก็ขอให้โชคให้หมานทุกคนเด้อจ้า จ้า ได้เบิ่งแล้วก็ขอให้มีโชค จับตัวใดก็ขอให้ได้ ซื้อตัวใดก็ขอให้ออก ก็ขอให้เอฟซีของย่าจงมีแต่สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ใกล้สิฮอดปีใหม่ของไทยแล้ว ก็ขอให้มีเคราะห์มีเข็ญ ก็ขอให้หมดกรรมหมดเวร ให้มีปัจตุปัจจัย มีทุนคุณทรัพย์จ้ะ เอา ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ถือว่าสวัสดีจ้า